ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านก็ด้วยนะครับก็มาอยู่กับ GTA San Andreas Oh yeah ก่อนนะครับเราก็จะมาเล่น GTA and Difficulty Edition อีกแล้วนะครับ ขอโหลด save นะครับ รอโหลดไปยาวๆนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ Enjoy นะ รู้สึกว่าจะผิด save จะดูก่อน ถ้า ปิด save จะเป็นรถสีขาว แบบนะครับ ไปดูในโรงแล้วก็ถูก save ไหม ชัดเจนนะครับผิด save โอ้โหเปลี่ยน save ด่วนเลยครับ เกมแนว แล้วก็สุดท้ายใช่อันสุดท้ายแหละน่าจะถูกแล้ว โอเคมาถูก save แล้วอ๋อเย่ น่าใช่มาถูก save แล้วแหละ ขอไปเอารถก่อนแล้วกัน อาจจะมีอาการไอนะครับเพราะผมไม่สบายกาย แล้วคิดก่อนว่าจะไปอะไรดี save ก่อน save ก่อน มันอันมืด ใช่มืด คลิปอาจจะเป็นคลิปดาวนะครับเพราะว่าผมถ่าย สัปดาห์ก่อน อัน วันที่เท่าไหร่นะ19 20หรือเปล่าวะช่างมัน ก็อาจจะง่ายนะครับเพราะว่าผมไม่สบายนะครับผมเลยพูดไม่ค่อยชัด นี่คือ นี่เอาระเบิดแท่งหันษาไปกินซะ <laughs> เอาไประเบิดแท่งหันษานะครับ นี่คือการปาร์ตี้ที่สุดจะอลังการมาก ใช่ โอเคนี่คือ วิธีนะครับที่เผาโรงพักนะครับ ก็คือใช้ระเบิดแท่งหันษานะครับโยนเข้าไป โยนให้มันไหม้ไปกินเลยนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยแล้วเราก็เข้าไปถล่มโรงพัก ยิงนะ ยิง ยิงเข้าไปเอามินิกุลกูไปกิน เอามินิหัวกุลกูไปกิน ไอพวกกระเจียวเล็กเอาไปกินให้หมดค่ะ เอาเข้าไปไอพวกกระเจียวเล็ก ดูโคตรทุเรศเลยท่าตายโอ้กูอยากตาย เอาไปแดกเลย ได้เวลาเข้าโรงพัก เฮ้ยมีใครชอบกินหัวกุ้นบ้างเอาไปแดกซะ ใครยิงกูกูเจ็บนะเว้ย ยิงมากูโอ้ได้ไงถูกบักซูอยากหัวแตกกูจัดให้ ซูอยากโดนลากของของเกมมิ่งหรือไง ซูอยากโดนกูลากของของเกมมิ่งหรือไงเอาไปแดกให้หมดเลย
Portami via.
เหงาแล้วกู หายิงมั่วซั่วเลยยิงซ้ำโคตรทุเรศเลย หัวขาดเลยยิงกูอยากหัว ซัวไปให้เบิดเลยเอาไป ให้เบิดสอนอเลยอ่ะ กูยิงหัวสูแตกไปเลย มีคนจะยิงกูอีกท้ากูเหรอท้ากูเหรอเอามาดิมาดิ
E se muoio da
ดูซิจะอยู่ได้กี่นาที โอ้มาเลยสิครับ ไม่รู้จักจ่าซีเจแล้วครับ มาดิครับจ่าซีเจเจ้าแล้วครับ ใส่ มันเลยก่อน เอาซีเจผมจะตายครับซอซีเจบูทครับเอาไม่มีหัวกุ่นไปกิน เอาไปกิน เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกินให้หมดเอาให้หัวสูหัวแตกหมดเลย โอ้กูจะตายกูจะตายจ่าซีเจกูจะตายเอาไปก่อนจ่าซีเจกูจะตาย กูจะตายจ่ากูจะตาย เอ้ยเอือ ทุเรศ โอ้ย มาแล้วเว้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูหมั่นไส้ กูหมั่นไส้กดสติ ขอ หมั่นไส้อีกรอบมึงให้มันตายเลย กูยิงสิก็ไม่ได้ อ้าวมึงชนกูทำไมล่ะเฮ้ยอ้าวกูเสียหลักเลยเวน สุดๆต้องเคลียร์หน่อยละกัน เปิดเพลงไปเลยเช้ามาเร็วๆ นั่นแหละ เอาไปแดกซะ ดูสิก็มายิงกันไอ้เวน เอาไปแดกกูยิงรอบนี้ไม่เข้า ชิบหาย แน่จริงก็ลงมาถึงจะไม่เจ็บแต่มันก็เป็นพยาน แต่กูก็โดนตำรวจจับอีกสองดาวไหลชิบหาย ไปไหนดีเดี๋ยวก่อน จะไปปล้นแม่งอยู่ไหมวะ ไปปล้นแบงค์น่าจะถูกที่แล้วกัน Let's go ปิดเพลงบราชาไว้ละไอชิบหาย ชนอีก ลงลง ตกลง โอเค ใช้สูตรแล้วกัน ไม่ได้ใช้นานแล้ว เรียบร้อยใช่ถูกที่ไหมวะ เอาชิบหายหาเรื่องหัวแตกใส่ชิบหาย ตรงนี้แหละมั้งไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ เออตรงนี้แหละ โอเค ถูกที่ไหม โอเค เดี๋ยวที่ว่าตัวละครกูตอนนี้มันตกไม่ตาย เพราะมันไม่ใช่ดักโดไงล่ะ โอเค มาถึงละ ได้เวลาปล้น เอาระเบิดแป๊บ ได้ละ หยุดไม่ใช่แรงไม่โหดปีตัดเอามาให้ดม เดี๋ยวนี้โอ้แย่ ขนาดคนที่กูไม่ได้ปลดแม่งก็ยังหลับ อยากหลับขนาดนั้นใช่ไหม เอาให้ตายไปเลยนะ อยากกินมากใช่ไหม พวกมึงชอบปิงปองเวลาขนาดนั้นใช่ไหม เอาปิงปองเวลากูไปกิน แล้วใครบอกให้เพิ่มเสียงดังมาเนี่ย เออช่างแม่งมาเถอะไม่ได้เสียงดังกลัวชีวิตกูแล้วกัน เออ เอาแล้วกูจะไอแล้วแป๊บนึงแล้วกันขอปิดเสียงก่อน
นี่คือทำไม CJ ไม่ตาย นี่ครับทดลองให้ดูเลยทำไม CJ ไม่ใช่แล็กดอ ดูนะ ถ้าตกกับนี่เจเหมือนดูตายใช่ไหม ดูเลือดด้วย ไม่ลดเลยแม้แต่หลอดเดียว CJ ไม่ตายเลย